มากันที่ประเด็นที่เกี่ยวข้องกันกับเรื่องของทางเศรษฐกิจกันต่อเนื่องเอ่อสักครู่หนึ่งนะคะก็คือทางผู้แทนการค้าและ BOI นะคะได้ประเมินผลงานของนายกเดินสายหลายประเทศนั้นจะดึงเม็ดเงินลงทุนเข้าไทยกว่า ห้าแสนล้านบาทโดยหม่อมหลวงชโยธิกฤดากรที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและประธานผู้แทนการค้าไทยได้ชี้แจงผลดำเนินงานของรัฐบาลนะคะด้านการลงทุนและความร่วมมือภาคเอกชนต่างชาติว่าในรอบ หก เดือนที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางเยือน สิบสี่ ประเทศพบปะหารือกับบริษัทชั้นนำจากทั่วโลกกว่า หกสิบ แห่ง ซึ่งนอกเหนือจากการประชุมตามวาระงานแล้วนายกรัฐมนตรียังใช้โอกาสนี้เข้าพบภาคธุรกิจต่างชาติสร้างความเชื่อมั่นชักชวนการลงทุนและกระชับความร่วมมือกับประเทศไทยส่งผลให้เกิดการขยายตัวของการลงทุนอย่างมีนัยสำคัญ นายนฤทธิ์ เทิดสถิรศักดิ์เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI บอกว่า BOI ประเมินเม็ดเงินลงทุนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากกิจกรรมรถโชว์และมาตรการสนับสนุนของรัฐบาลจาก สี่ อุตสาหกรรมหลัก คือยานยนต์ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ และเซมิคอนดักเตอร์ รวมถึงกิจการสำนักงานภูมิภาค รวมประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท ส่วนข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก BOI ได้รับคำขอรับการส่งเสริมการลงทุน มูลค่ารวม แปดจุดห้า แสนล้านบาท ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ เก้า ปีเมื่อพิจารณาเฉพาะมูลค่าการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ เอฟ ดี ไอ เติบโตสูงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน และในไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มูลค่าการลงทุนโดยตรงนั้นขยายตัวกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่ผ่านมา